ก็ขอกราบสวัสดีชาวเก่งรถไถซิ่งเอ้ยไม่ใช่ ชาว YouTube เก่งตนาโมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ หนาวแล้วครับ ลมมาแบบทั้งวันเลยครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาขึ้นไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะครับไอ้แบบเนี้ย เอาเรียกง่ายๆภาษาผมแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่ากระดูกไป ขึ้นคานอ้วอะไรก็ช่าง <laughs> เอาแบบว่าขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ ดูช่างมันเขียนอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูจุดอุบาทนะครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับได้จุดสามนะครับ ได้จุดสามนะครับ อันนี้ จุดสามนะครับ อันนี้ก็จุดสามนะครับ นี่ก็จุดสาม ชิวบเอ้ย <laughs> จุดสองมาจากไหนวะ เหล็กเบี้ยวหนึ่งหนึ่งเซนนะครับ วายับนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่หนึ่งเซนก็ไม่มีปัญหา โอเคนะครับ ก็มารีวิวเล็กน้อยนะครับ ก็ห่างหายไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ เอ้ยไม่ใช่สองอาทิตย์นะครับ ท่อก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับสองลูกเตะก็ยังไม่ได้ยุ่งกับมันนะ เหล็กคัสซีผมจะดามประมาณนี้นะครับ งบประมาณที่ผมทำคันนี้ถ้ารวมจริงๆนะครับก็ สองหมื่นกว่าได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมทำแบบ ตัดทิ้งตัดออกจนปวดหัวนะครับทุกวันนี้จนหมดตังค์ไม่เหลือแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเหล็ก เหล็กที่แม่ผมซื้อมาทำบ้านนะครับนี่ ข้างบนเนี่ยเหล็กมันเหลือนะครับ ผมก็เลยเอามาทำ เหล็กเก่าผมตัดออกหมดแล้วครับ เทรลเลอร์นี้ ผมใช้เวลาทำมา ปีหนึ่งแล้วครับ <laughs> ยังไม่เห็นรูปทรงเลยครับ ปีหนึ่งแล้วเนี่ย จนชาวบ้านเขางงกันเต็มนะครับ ว่าไอ้เฮียนี่มันรวยเหลือเกิน <laughs> ที่จริงผมไม่ได้รวยนะ เพราะว่า แบบมันไม่ถูกใจตัวเองครับ มันก็ต้องแก้ใช่ไหมล่ะ แบบเบี้ยวหนึ่งเซนสองเซนผมก็ตัดออกหมดนะครับ เพราะว่าผม มันไม่เคยทำมานะครับ มันไม่เคยเป็น เรียนมานะครับ ก็ต้อง คลำเอานะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูตอนเชื่อมเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะพาไปขับเล่นด้วย โอเคนะครับ นะครับท่านผู้ชมหลังจากเชื่อมเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงกลางนี่ผมจะวางไปเกลกับเขาหน่อยนะ แบบนี้ง่ายดีครับ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมันก็มีค่าเท่ากันนะครับ เท่ากับวางตัดมาอย่างนี้นะ ผมว่าก็แข็งพอกันนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเหลือเอ่อวางเหล็กข้างๆนี้นะครับนี่ ตรงไปนู่นเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพามาขับให้ดูด้วยนะครับขับมาเล่นๆนะครับยางโล้นๆนะครับ ว่าจะลุยนาแถวนี้ไหวไหม เดี๋ยวไปลองกันเบาๆสักหน่อยนะครับ เอาโอเคสักหนึ่งผลงาน เสียงทวงก็จะดังๆหน่อยนะครับ ต้อง ขออภัยด้วย เสียงเครื่องก็จะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับ เอาใส่เกียร์สองแล้วทำไมวะ มือเดียวครับ สั่นๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เอามาขุดอะไรวะนั่นน่ะ เอาลมครับลมเออ 何ลื่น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  โอ้โห โอ้โห ตาย ไปนู่นเลยครับโอ้ พี่อะไรเนี่ย ไปนู่นเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นกันนานนี่ก่อนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะลองไปเกณฑ์หนึ่งดูนะ อ่ะไปลุย อ่าเกณฑ์หนึ่งครับเกณฑ์หนึ่ง เดี๋ยวผมจะหลบหลุมนี่นะครับ อ่าฟรีฟรีฟรีนิดนึง ไปชิวๆเลยครับ แล้วหมามาเดินตะเพร่อะไรตรงนี้ไปไกลไหมเอ้ยไป เอ้ย อ่ะสองลุย โอ้ยไปไม่ได้ครับนานั้นน้ำเยอะ ไปไม่ได้นะครับน้ำเยอะโอเคนะครับ คลิปของผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
But why do I always feel like I'm in the Twilight Zone? And I always feel like somebody's watching me.